สรุปไปไหนจะไปไหนเนี่ย
หากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ได้แล้วก็ค่อยมา
มาให้มาเล่นอยู่เนี่ยไหม
เพราะว่า เพราะว่าเราแค่ลงทะเบียนแล้ว
หมดแล้วไง
ให้มันเล่นอยู่ไป
รอเสิร์ฟน้ำ
ของพวกนั้นก็เสิร์ฟน้ำ
โอ้ เล่นอยู่นี่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวแม่กับครูนวลครูนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมา
มันไม่กับเขานี่แหละ
เดี๋ยวโทรหาเล่นด้วยกันเดี๋ยวโทรหานี่
เสียดายทุกคนมาช้าลาบูบูออกหมดแล้ว
ไปของถาม
อ่ะครู
มันหมดทุกอย่าง ดี ครูไปกองอะไรอยู่นั้นมาทำตรงนี้หน่อยเพราะว่าการคำสั่งไป
จอดอะไรอ่ะ
ข้างหลัง โหฝุ่นท่วมเลยเนาะคนเยอะ อันนี้ยังลงทะเบียนอยู่เหรอ
เหรอลงแล้ว
นี่ไง
นี่มาลง
เขามีให้มาเปิดมาลง
มีกล่องจุ่มลาบูบูนะคะ เฮ้ย หกหก หกอีก เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้กล่องจุ่ม
ชมพูชมพูอยู่นี่
ปาให้ถูกเป้านะ
แรงแรง
เอาติดอีกแล้วนะ ติดอีกแล้วได้กล่องจุ่ม
ว้า
กล่องใหญ่เมื่อกี้นางอยากได้อยู่แต่ว่าตอนที่นางเล่นน่ะเขาไม่ได้เอากล่องจุ่มลง
เริ่มเลยค่ะ เฮ้ย อีกแล้ว เอาให้ติดนะ เออ กล่องจุ่มไป
ชมพู ชมพู บาสกลับไปอีกแล้วบาสกลับไปเฝ้าอยู่นู่นอีกแล้ว ในเย็นในบาสกลับไปเฝ้าอยู่นู่นอีกแล้ว
นัดไง
ตัวกระติดหนึ่ง ได้เยอะเลยตัวน้อยๆไปติดหน้ารถก็น่ารักดีนะ เอาไปใส่รถก็น่ารักดี นู่นบาสไปเล่นอีกแล้วเห็นไหม
โอเค เดี๋ยวพี่เก็บมาให้ กล่องจุ่มลาบูบู อีกสองอันแล้วให้ติดอีกสองอันเฮ้ย น้องแต่น้องจะได้เพชรทูกลับบ้านน้องได้